ช่างไม่กลับอีกแล้ว
<laughs> โอ้โห หม้อน้ำครับ สวัสดีครับ นี่อะไหล่มาแล้วครับผม นี่แหละที่เราคอย
ยกหัวก็ยกไม่ได้ยกไปแค่
น้ำมันเครื่อง
เชือกมัดก็อยากดี
น้ำมันเครื่องก็มีแล้ว นี่อะไรชิ้นสุดท้ายก็คือหม้อน้ำ ยกหม้อน้ำใส่ ยกหม้อน้ำใส่แล้วก็ เติมน้ำมันเครื่องติดเครื่องได้เลย มีน้ำมันไหม ไม่รถอะมีน้ำมันไหม
ไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่น้ำมันมันหมดหรอไอตอนที่เราเติมตอนนั้นแค่กี่แกลลอนเองอะ
ร่อนเดียว
เออเติมแกลลอนเดียวเอง
เฮ้ย ผิดข้าง
โอ
โอ้ย้
ยเอาทางตูดขึ้นก่อนหน่อยเหรอ <laughs> เราเอาทางตูดขึ้นก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่เหรออันตราย
ใช่ หมุน
อะไรเลยพี่ ยกมา ทางหัวทำไมมีหางปลา
<laughs> เออ
รุ่นนี้ก็เรียกรุ่นย้อนแรงโน้มถ่วง
<laughs>
สวนทาง
เวลาท้ายปล่อยน้ำขึ้นบนใช่ไหม
เฮ้ยชึบ โอ้หม้อน้ำนี่ใหญ่สุดๆ ปกติรถรุ่นใหม่
โอ้ยรองเท้ามันหลุดขึ้นมา
ฮะ อ่ะ หนึ่งสองอึ๊บ นี่
ตรงนี้นี่เนี่ยตรงแป้นเลย
ยกขึ้นมาแล้วก็ตั้งไว้บนเหล็กนั่นน่ะ
ลังหมดนี้ใช่ไหม
ใช่ ตั้งไว้พักไว้ตรงนั้นก่อน
ชนอะไรวะ
ชนแป้นขาต้องเอามาเรียบๆนะ
ไอ้จึ๊บ หนีบมือกันเด้อ โอ้ โอ้
วะ
น้อยหมาออกแบบ มันก็ต้องยกลอยขึ้นอีกเนี่ยใช่ป่ะ
ครับ
เยอะเนี่ยเองต้องขึ้นมานี่เลย มาหิ้วข้างแล้วก็เอาอะไรมาเสียบรูน็อตมันไว้ก่อน
ครับ สามตัว นู่น ไปนี่ มันมีแค่สองตัว เดี๋ยวเอาอาวุธก่อน
ตอนนี้สามหมดแล้ว
ครับ
ใส่แค่ข้างเดียว สองข้าง ยกอีกเยอะเลย
เหยียบไป
ลงข้าง
เหยียบเลยฮึบ
เออดูเหล็กด้วยนะ เดี๋ยวไอ้นี่แม่งรูดไปพรึบเดียวร่วงเลยนะ อย่างนู้นอ่ะ
ไป
ให้แต่ชายมันเลยถ้าร่วงมาแล้วเหล็กล้มเนี่ยแต่ชายรับผิดชอบเลย
ไหนเหล็กไหน
นั่นแหละ
เหล็กเนี่ย
ให้มันค้ำไว้ก่อนนะ
ไม่ผมจับไปแล้ว
อันตรายเว้ย
อืม
ต้องยกขึ้นอีก โอ้ยยกไม่ถนัดเลยว่ะ
ต้องมีคนดันเนาะ ดันข้างล่างขึ้นมา
โอ้ได้
ที่ใส่น็อต
มันจะตินนั่นแหละไปดันข้างล่าง นอนดันข้างล่างหมดแรงดันก็ร่วงตุบ
อืม
เอา หนักเลย ไหนอะรูอะ
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
เดี๋ยวนะ ผมเจอรูแล้วมันติดในหัวอัตระบี ใส่ข้างนี้ใส่มันก็ได้ได้ไหมล่ะ มันใช่รูนั้นบอก ใส่ผิดรูเปล่า
เดี๋ยวผม
อ๋อแสดงว่าผิดรูแล้ว แสดงของที่เตตินนะมันต้องยกขึ้นอีกรูนึงว่า
ถูกแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
ข้างนี้มันต่ำนะ
นี่
มันยกไม่ขึ้นเนี่ยเป๋ข้างนู้นต่ำ แล้วรู้ว่า ควงนี้ไม่ได้
ถูกไหม
ไม่ถึงเหรอ นี่เสมอกันเองถูกแล้วเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
มีใครงัด
มันต้องตวัดไปนู่นไหนข้างล่างอ่ะ
งัดไปไหน ฮะ
ล่างมันต้องไปนู่น ท้ายข้างล่างอ่ะ นี่มันเอ็นไงมันเลยใส่ไม่ได้เราใส่ไม่ได้ มันไอ้ข้างหลังมันเอ็นมันต้องไปนู่น
แล้วดันตูดเองไปได้ไหม ตูด
ไอ้ตินไปนอนดันให้มันเองล่างอ่ะ
ฮะ
นอนดันมันข้างล่างไงนี่คาน็อตไว้แล้วเนี่ย
ดันให้มันเอ็นไปหน้านะ
มองไม่เห็นรูหรอกตอนเนี้ย
เหลานอนแล้ว
เอาวะ
เอา
เฮ้ยเอาน็อตมาดิ ไหนวะน็อต
น็อตตกไปแล้ว
เอา
ไหน
เฮ้ย
เอา
เอา
ว่าไม่ตูทัด
ดันดิ
ดันมาใหม่ดิดันเอ็นไปหน้า
ดันขึ้นดิ
เอ็นไปหน้า
ไหนวะรูอ๋อนี่รูนี่
ดูอยู่ข้างบนไหมหรืออยู่ที่นี่
มันจะมีอยู่เป็นรอยกันเลยแหละ
ยกอีกนิดหน่อย
ต่ำหน่อยเว้ย ปล่อยต่ำลงนิด
เอาลง
เออ ใช่วะ
ใช่ไหม
มันจะมีเป็นรอยไอ้ภายในนั้นมัน
ใช่นะฝั่งนี้ตรงเลย
ดันขึ้นนิดดันขึ้นหน่อย
ดันขึ้นหน่อย
มัน
ที่แคบ
สั้นไปว่าวะน็อตเนี่ย
<laughs> ที่มันแคบ เข้ายาก
น็อตมันสั้นนะ มันเข้าไปพอดีเกลียวเลย
ครั้งนี้สามหมดแล้ว
ครับนี่สาม วางเอาไว้ตรงนั้น
มันสั้นว่ะ
ไม่ใช่หรอกช่างเก่ง
ไม่ใช่น็อตมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่รูมันนะ
ไม่รูน็อตเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเพิ่งดึงเดี๋ยวมันร่วง
คาไว้ก่อนนะ
เรื่องอยู่นู่นเหรอวะ เนี่ย
นี่ไง
โอ้ใหญ่แล้ว
ต้องยกขึ้นอีก
เดี๋ยวไหน
ฝั่งนู้นต้องยกขึ้นอีก
นี่นี่รอยอยู่นี่นี่
ฝั่งนู้นยกขึ้นอีก
เนี่ยดูมัน
เอาดันขึ้นมา
เอายกดิ
อ่ะดันยก
ยกอะไรมันข้างนู้นด้วยมันค้ำ
อ่ะแกงนี่น็อตมัน เดี๋ยวจะไปยกอีกยก
เดี๋ยวจะออก
ยกดันอีก
ยกเออ
อีก
เห็นรอยไหม
อีกยกขึ้นอีกอีกยกขึ้นอีกนั่นแหละรูนี้แหละครับ
เยอะโอ้ยไม่ได้
ยกขึ้นอีก อีก
เออนี่เข้า
อีก
อีก
แล้วนี่
ยกอีกยกอีกยกอีก
นิดหน่อยอีกหน่อย
อีก
นั่นแหละ
อยู่ไหน
ลงพอดี
โอ้ยเปียก
ยกดิ
<laughs> ยกนิดหน่อย
โอ้ยเปียก
เฮ้เปียก
เอ้าได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยเปียก
แล้วอีกรูนึงอ่ะ
ดันอีกแล้วดันอีกนิดหน่อย
ดันขึ้นหน่อย
ดันขึ้น นี่ใส่รูนี้
มันมีรอยนี้อันนี้ไม่มีรอย
ไม่มีป่ะ
ต้องบิด
ดันอีก
ต้องบิดหรือเปล่า
นี่พี่เข้าแล้วสองแล้ว
อีก อีกครับนี่แหละ
เออบิดบิดอีก เออนั่นแหละ โอ้ได้แล้ว
น็อตกี่ตัวสองตัวนี่นะ
ครับข้างนี้มันมีแค่สองตัว
อ๋อ
แค่นั้นแหละอยู่ได้10 ปี
<laughs>
ฝั่งนี้ก็สองบอก
ฝั่งนู้นจะมีสาม
ไหนตัวหนึ่งมา
ฝั่งนู้นมีสาม
ให้ผมมาตัวหนึ่งไงมันก็เลยเหลือสองไง
เออ
อ้าย
ที่มันแคบครับยากนิดหน่อย
ไม่บอก
เออ
ปุ้งเดียวเอง
ปุ้ง
แล้วไขควงแบนไหนวะ
ไขควงแบน
โอ้ยไม่ใช่นี่
นี่เห็นงัดอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มัน
เอาหยุดคลิปไปหยิบไขควงมาสิ
อ๋อครับครับครับ หลับคลิปนี้ bye bye ครับ